เฮ้อเฮ้อเฮ้อ อุ้ย
แม่อีกนิดเดียวก็โดนแล้วนี่
อู้ โอ้ยโอ้ยนู่นนี่หว่านั่น ที่มันตามเหยื่อมาหรือว่าอะไร
ว้าว
ลอยอยู่อ่ะ อืม ไม่
น้ำลุก
อุ้ย อุ้ย
ทอนมาเนี่ย
ท่อนใหญ่ดิ
โน่
ป๊อก
โดนป๊อกเหรอ
กระโดดโป๊ก
แก้วครับโดป๊อก
ชาดอน
ชะดอนชะดอน อืม อืม กุ้งครับเหยื่อกุ้ง ไม่อยากจะโฆษณาสายเลย ปลามันเล็กจัด แต้มนะครับ ปล่อยครับปล่อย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 อยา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 
อืมดิ้นจังเดี๋ยวไม่ปล่อยซะเลยเนี่ย
เอาเอาเอา
มีปลาทุกที่อ่ะขยันตีหรือเปล่า
เอ้าไม่ยอมปล่อย
เดี๋ยว
ไปเรื่อย ปล่อยไปแล้วครับ
เฮ้ย
โดนมาโดนมา
มันเอาขากุ้งไปแดกแล้วครับท่านผู้ชม
เข้าไปเจ็บอยู่ข้างในที่เดิม
ยังอยู่ยังอยู่นะ
โอ้ยนึกว่าขึ้นไปข้างบน ขึ้นไงวิ่งออกมามันไม่วิ่งทะลุออกไป
ตั้มผมก็อย่างนี้แหละ
ต้องโบก็จอดน้ำมันหมด ต้องโบก็จะจอดน้ำมันหมด
เราไม่เติมอ่ะ
คราวที่แล้วว่ามี
ไม่ใช่มันหมดตั้งแต่ผมจะจอดแล้วพี่ไม่ให้จอดไปไปไป
ใครบอก
ใครบอก
นี่แหละกูนึกว่าน้ำมันมี
ไม่เติมอะไรอ่ะ
นี่ไงก็มาออกจะไปเติมนี่แหละ
โดนยัง
โดนไปแล้ว2-3 ที
โดน2-3 ทีคือได้ตัวไหม
โดนไงโดนเฉย
สองแต้มเนาะ
ๆแน่นอนกินเลยไปไหนมาเนี่ยคลองสแก
เปล่าไม่ได้เข้าแล้วทำไมทุกทีเข้ารังสแกทำไมเที่ยวนี้ไม่เข้า โอ้ยน้ำเช้าต้องเข้ารังสแกก่อน
มันชอบว่าไม้นี่
อ้าวทำไมอ่ะเราชื่อฉายาเราอยู่แล้วเล็กรังสแก
ให้บอกว่าบ้านผมอยู่ในนี้
บ้านนั่นเล็กอยู่ข้างในนู่น
พอไหมเนี่ย
ก็วิ่งออกไปก็ไปซื้อเติมเลยร้านค้าร้านหมวยอ่ะ ทั้งวันอีกแล้ว ไม่ซื้อเตรียมไว้ก่อนเลยจะได้ไปไหนมาไหนจะได้ไม่ต้องห่วง ทีนี้เราล่ะจะเดือดร้อนแล้วล่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรมันก็ตีได้ตลอดทั้งคลองฮะ เปล่าก็เพิ่งจะมาเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นไปนู่นเลย นู่นน่ะย้อนกลับไปเถอะ น้ำเช้าไม่ตีลังสแกก่อน ยังไงเข้าไปมันก็มีเสียวอยู่แล้ว เกี้ยวเลยสองคนเลย
เสียง
นี่ออกนอกสายสิญจน์จะเป็นอย่างนี้แหละ
หืม น้ำมันวงวงเลย ปลาช่อนเหรอ บัม
เฮ้ย
เฮ้ยจริงด้วย ไม่บุ้มไปเลย
เหี้ยตัวใหญ่ด้วยนะนี่
ใหญ่
ทีแรกนึกว่าปลาช่อน
เหมือนปลาช่อนเหรอ
อย่างงั้นเบรกเรือแล้วเมื่อกี้ เบรกไม่ทันแล้วแม่งจะชนเรืออยู่แล้ว
พริกเกลือนะ
ผัดเป็ด
กรอบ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 เลย
ยางเต็มอุ้ย ไม่โดนเนาะ
โอ้
ยังตามอยู่มั้ง มันหลงคารมแล้วตัวเนี้ย ตรงที่น่าอยู่มันก็ไม่อยู่
ทำไมกัดไม่
<laughs> ปลาอะไรปลาช่อนหรือปลาชะโด
โดมั่งมีน้ำหนัก
ปลาชะโด
ติดอะไรอ่ะ ติดข้าง ติดเชือกนึกว่าตัวใหญ่ ตัวที่สองครับ
ตัวที่สอง
เหยื่อจุ้ง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อย่า ขึ้นมาก่อน เหยื่อกุ้งนะครับ ยัดเข้าไปใต้กุ้ง ตื้อเท่านั้นที่ครองโลกครับ ปลามีทุกที่
ไป
จุ้ง
ยัง
เมื่อวานที่เช้า เมื่อวานไม่ชนทับล่ม
ไอโดเนี่ยนะ
ตรงเนี้ย ตกใจต้องชนเรือทับล่ม Oh no! แล้ว
นับวันยิ่งอันตรายขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ย ปลาชะโด ถึงขั้นโดนชนเรือล่มแล้วก็อีกหน่อยลงน้ำมันก็คงจะแดก
ปลาชะโดหรืออะไร
ไม่รู้ มันชนเรือจะล่มอยู่แล้วอ่ะ